จริงๆไปสิงคโปร์ครับแต่ว่าจังหวะนรกคือไปติดตม.นานเกินไปเลยต้องวนอยู่2รอบจะขอเปลี่ยนเส้นทางจะขอไปลงที่ดูไบ
จังหวะในการเดินทางมันผิดปกติ ดูจากรูปการเหมือนกับว่าบินไปหลบภัยจาก <laughs> คำสั่งบังคับคดี คุณอนุทินเนี่ยเขาเล่นการเมืองอย่างรอบคอบ แล้วก็มีความรัดกุมในการแสดงท่าทีทำให้เขาวันนี้ได้รับการเลือกว่าเป็นคนซึ่งได้รับความไว้วางใจ ถ้าส้มไม่เก่งพอในการควบคุมเขาพรรคภูมิใจไทยก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ว่าเพื่อไทยจะทำอะไรก่อนในฐานะเป็นฝ่ายค้าน
ช่วงแรกเนี่ย1 เดือนยังไม่มีอะไรหรอกครับแต่หลังจาก1 เดือนในเรื่องการเมืองเนี่ยแน่นอนว่าเป้าหมายที่เพื่อไทยจะต้องโจมตีก็ยังคงเป็นพรรคประชาชนเหมือนเดิมและบวกกับภูมิใจไทยในเรื่องของทางกฎหมาย นอกจากจะเป็นเรื่องของการไปยื่นตรวจสอบนายกรัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการยื่นเรื่อง MOA ด้วยนะเพราะเมื่อเช้าเนี่ยมีการพูดในสภานะครับว่า MOA เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ขัดกับกฎหมาย
คุณอนุทินเนี่ยจริงแล้วเขาเล่นการเมืองอย่างรอบคอบคุณอนุทินสร้างเครือข่ายได้ดีกับ
ได้ดี
สื่อมวลชนด้วยสิ่งอื่นด้วยความที่เครือข่ายเขาไปได้ทุกระดับเนี่ยทำให้เขาวันนี้ได้รับการเลือกว่าเป็นคนซึ่งได้รับความไว้วางใจถ้าส้มไม่เก่งพอในการควบคุมเขานะฮะพรรคภูมิใจไทยก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ปัญหาแรกที่คนไทยอยากให้ทางฝั่งรัฐบาลใหม่ที่จะขึ้นมาเนี่ยจัดการเรื่องของกัมพูชาก่อนเนี่ยมองไงฮะ
โจทย์ใหญ่เราต้องปักธงก่อนว่าทำไงให้ save ชีวิตพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทำไงให้ save ชีวิตพี่น้องทหารตำรวจนะเพราะนั้นพอเป็นแบบนี้เรื่องของการปะทะกันหรือสงครามนี้ต้องไว้ท้ายที่สุดจนถึงหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะนั้นมาตรการทางการเมืองของประเทศกฎหมายของประเทศเศรษฐกิจของประเทศเข้ากดดันหรือมาตรการในเวทีประชาคมโลกอันนี้ต้องเอามาใช้ก่อน
ถ้ารัฐบาลของภูมิใจไทยของคุณอนุทินเนี่ยจับอารมณ์ของคนได้ แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้จับเพียงไม่กี่เรื่องนะครับผมว่าได้ใจประชาชน
คะแนนมาแน่
สร้างผลงานได้
คุณทักษิณกลับไหม
คนส่วนใหญ่คิดว่าคุณทักษิณหนี
อุ้ยตาย
เพราะว่าจังหวะในการเดินทางมันผิดปกติ
จริงๆอยากไปสิงคโปร์ครับ แต่ว่าจังหวะนรก คือไปติดตม.นานเกินไปตอนนี้สนามบินที่เขาจะไปเนี่ยเซเลต้าเนี่ยมันเป็นสนามบินเครื่องเอกชน 22 นาฬิกาเนี่ยเครื่องห้ามบินขึ้นลงเลยต้องวนอยู่2รอบประสานกับทางดูไบว่าจะขอเปลี่ยนเส้นทางจะขอไปลงที่ดูไบแต่ความจริงแล้วนะถ้าตั้งใจจะไปหาหมอที่สิงคโปร์กลับมากรุงเทพไม่ดีกว่าเลย
หลายคนบอกว่าคุณทักษิณจะกลับมาจริงไหมอย่างที่ได้ออกมาใน X อันนี้ปัจจัยที่จะทำให้คุณทักษิณกลับมาหรือไม่เนี่ยมีอยู่2อย่าง1ก็คือผลของการเลือกนายกและการจัดตั้งรัฐบาล2ก็คือเรื่องของคดีชั้น14ในวันที่9อาจจะต้องมีการประเมินก่อนว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะและนั่นคือการตัดสินใจสุดท้ายในวันที่8กันยายนนี้
เรื่องของคนที่เดินทางไปด้วยมีนัยยะอะไรไหมฮะ
ผู้โดยสารทั้งหมดมี5คนคุณทักษิณเป็น1ใน5ทีมที่ไปแบบนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าคงไม่ได้ไปแค่2วันแล้วล่ะ นะอาจจะไปยาวกว่านั้น
ดูจากรูปการเหมือนกับว่าบินไปเพื่ออยู่ไงไปหลบภัยจาก <laughs> คำสั่งบังคับคดี
เดี๋ยวเราดูนะครับว่าคุณทักษิณจะกลับหรือเปล่าด้วย
บินไปแต่ไม่รู้บินกลับนะ